สำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุนะคะว่าหากการบุกยึดกระทรวงการคลังเกินกว่า 1 สัปดาห์จะกระทบการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาส 4 ของภาครัฐ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ยอมรับว่าการชุมนุมบุกยึดกระทรวงการคลังจะส่งผลต่อการเบิกจ่ายเงินของงบประมาณภาครัฐทำให้เกิดความล่าช้าซึ่งหากยืดเยื้อเกิน 1 สัปดาห์จะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจในไตรมาส 4 ที่กำลังจะปรับตัวดีขึ้นให้ชะลอตัวลงเนื่องจากรัฐบาลได้ตั้งเป้าการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาสนี้ไว้ที่27%ถึง28%แต่ปัจจุบันสามารถเบิกจ่ายได้เพียง15%เท่านั้น
ณวันนี้ผมคิดว่าเรื่องการปิดสถานที่ราชการเนี่ยคงยังไม่กระทบเรื่องการลงทุนของเอกชนเท่าไหร่นักแต่จะไปกระทบเรื่องทางอ้อมนะครับทางอ้อมผ่านการเบิกจ่ายของภาครัฐซึ่งบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นการเบิกจ่ายที่เป็นงบลงทุน ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีกระทบบ้างทางอ้อมแต่ผลกระทบจริงๆเนี่ยคือการเบิกจ่ายโดยเฉพาะไตรมาสที่4เนี่ย โดยเฉพาะงบประจำจะเป็นตัวที่สำคัญมาก
ขณะเดียวกันจะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวที่ปัจจุบันอยู่ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวซึ่งขณะนี้พบสัญญาณการชะลอตัวลงของตัวเลขการขยายตัวภาคการท่องเที่ยวโดยในเดือนตุลาคมมีการขยายตัวไม่ถึง20%จากปกติขยายตัวเกิน20%ต่อเดือนทั้งนี้ในเดือนธันวาคมนี้สสค.เตรียมปรับลดอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจลงอีกครั้งโดยจะนำปัจจัยทางการเมืองและตัวเลขการส่งออกในเดือนตุลาคมรวมทั้งตัวเลขภาคการท่องเที่ยวมาร่วมประเมินด้วย ด้านนางสาวสุทธาภา อมรวิวัฒน์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้จะกระทบความมั่นใจของนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติอาจจะชะลอการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยทำให้การลงทุนทางตรงหรือว่า FDI ปรับตัวลดลงขณะที่การลงทุนในประเทศก็จะชะลอตัวต่อเนื่องเพื่อรอดูความชัดเจนของสถานการณ์ทางการเมืองรวมทั้งความกังวลเรื่องการบริโภคของประชาชนที่อาจจะชะลอตัว
จริงๆแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วประมาณ 8-9 ปีนะคะความขัดแย้งที่มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยส่งผลถึงความเสี่ยงระยะยาวมากขึ้นเรื่อยๆ FDI ที่ผ่านมาของเราเนี่ยยังไม่ค่อยกระทบกระเทือนมากนักส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า FDI ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อการส่งออกนะคะแต่ณวันนี้เนี่ยการลงทุนเพื่อการส่งออกก็เริ่มทยอยที่จะมีปัญหาถ้าความมั่นใจของการลงทุนในประเทศเริ่มมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ คลื่นลูกใหม่ของการลงทุน FDI ที่ดูเหมือนกำลังจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยอาจที่จะกระทบกระเทือนได้นะคะ
ขณะที่ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้านี้ลดลง 6.20 จุด แตะที่ 346.66 จุด มูลค่าการซื้อขายประมาณ 1,300 ล้านบาท โดยนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนมองว่ายังมีโอกาสที่ดัชนีจะอ่อนตัวลงต่อ เนื่องจากปัจจัยทางการเมืองกดดัน ซึ่งเวลานี้สถานการณ์ไม่ดีขึ้น และไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะไปในทิศทางใด โดยเฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศพรบความมั่นคง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง อีกทั้งผู้ชุมนุมยึดหน่วยงานราชการหลายแห่งทำให้ความกังวลของนักลงทุนมีมากขึ้น